ใครจะต้านความน่ารักของน้องไหว
เหล่าทาสแมวต้องไม่พลาด
กับคาเฟ่แมวเปิดใหม่ย่านเอกชัยบางบอน มาสัมผัสกับความน่ารักของน้องๆได้ทุกวันที่ Catwalk Cafe
โดยคาเฟ่จะตั้งอยู่ในโครงการสบายดีบางบอนห้านะ
แล้วน้องแมวของที่นี่แต่ละตัวคือน่ารักมาก ส่วนชื่อก็จะอยู่ตรงปลอกคอเลย ตอนนี้เรามาแนะนำสมาชิกของที่นี่กันดีกว่า อย่างเจ้าตัวตาสองสีสุดเท่นี้มีชื่อว่ายูมะ ส่วนตัวขาวล้วนนั้นชื่อลีออง เห็นแวบแรกคือดูนิ่งติด cool แต่ที่จริงน้องชอบเล่น เห็นของเล่นทีนี่คึกคัก alert ไปให้สุดแล้วหยุดที่เพื่อนงง เจ้าน้องหน้างงตัวนี้มีชื่อว่าโมจัง จับตาดูเอาไว้ให้ดีเพราะน้องชอบปีนป่ายไปนั่นไปนี่เรื่อย น้องตัวนี้มีความคล้ายโมจังแต่สีเข้มกว่า ชื่อว่าเจ้าหมูชิ เล่นคนเดียวกินคนเดียวฟินเองไม่บอกใคร มาถึงคราวเจ้าแฟรงกี้ตัวตึงพลังล้น แมวพันธุ์เมนคูนตัวยักษ์ที่ชอบกิน เวลาเราถือขนมแมวเลียทีไรก็จะมาก่อนใครเพื่อน มาเร็วพอๆกับเจ้ามะตูม แมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์สุดขี้เล่น ส่วนน้องแมวตัวสีดำนี้ชื่อขึ้นต้นก็มีคำว่ามะ น้องชื่อมะอึกชื่อแปลกเก๋ไม่เหมือนใคร ส่วนตัวนี้โซเฟียขี้เศร้าสุดๆ นึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้าก่อนกลับซะแล้ว โดยทางคาเฟ่จะมีค่าเข้าคนละ สองร้อย บาท สามารถอยู่ได้ 2 ชั่วโมง ในราคานี้ก็จะได้เครื่องดื่มฟรีคนละ หนึ่ง แก้ว แล้วก็ถุงเท้าใหม่คนละ หนึ่ง คู่ แต่พิเศษมีส่วนลดค่าเข้าเหลือ หนึ่งร้อย บาทต่อคน ถ้าเราสั่งอาหารของทานเล่นและเค้ก เมนูก็มีให้เลือกอร่อยหลายอย่าง นอกจากนี้ทางคาเฟ่ก็ยังมีคุกกี้หน้าน้องๆด้วย ความน่ารักคือเหลือล้น หากใครอยากมาหาน้องๆ มากันได้เลยที่ Catwalk Cafe นะ